มาสนามกอล์ฟครั้งแรกในชีวิตค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่นุ่นก็ได้มีโอกาสมาสนามกอล์ฟที่ใหญ่มากๆบนภูเขานะคะ มากับเพื่อนร่วมงานหลายคนเลยนี่ก็คือพี่นุ่นแล้วก็พี่คนนี้ก็ชื่อนุ่นเหมือนกันนะคะ คนนี้ชื่อว่าพี่เมย์ค่ะสวยไหมคะทุกคนวันนี้นะคะพี่นุ่นตื่นเต้นมากที่จะได้มาบนเขานะคะ ก็คือมันเป็นสนามกอล์ฟที่ใหญ่มากๆของเกาะสมุยเลยนะ แล้วเราก็นั่งรถกอล์ฟกันแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยนะคะ ว่าคนขับรถกอล์ฟหรือว่าที่เราเรียกกันว่าแคดดี้เนี่ยขับรถเก่งมากเพราะว่าเราต้องขับขึ้นเขานะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากๆนะคะ คนนี้ชื่อว่าเต้ค่ะ คนนี้ชื่อว่าพี่หมัดค่ะ อยากรู้จังเลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยชอบเล่นกีฬาอะไรกันมากที่สุดคะเอาจริงๆพี่นุ่นเป็นคนที่เล่นกีฬาไม่ค่อยเก่งเลยนะ แต่ว่าก็อยากลองเล่นกอล์ฟสักครั้งในชีวิตค่ะ นี่นะคะ เวลาที่เรานั่งรถกอล์ฟเนี่ยบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศสวยมาก คือบรรยากาศดีมากอากาศดีแล้วก็สนามเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะ หลายคนสงสัยว่าทำไมพี่นุ่นถึงใส่ชุดแบบนี้ก็เพราะว่าตอนนี้พี่นุ่นกำลังทำงานที่โรงแรมนะคะ ทุกคนก็เลยต้องใส่ชุดแบบนี้ ทุกคนคิดว่าพี่นุ่นเนี่ยใส่ชุดแบบนี้สวยไหมคะ บางคนเนี่ยจำไม่ได้เลยนะว่าเนี่ยคือพี่นุ่นเอง อยากจะบอกว่านี่เลยค่ะ คือพี่นุ่นเอง นี่ก็คือทางขึ้นเขานะทุกคนบอกเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็กลัวสุดๆไปเลยค่ะเฮ้ยบลือ